แผนผังภูมินิเวศ เครื่องมือยุทธศาสตร์เพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสร้างเมืองน่าอยู่สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หนังสือเล่มนี้มุ่งให้ผู้ศึกษารู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศสถานการณ์และผลกระทบต่อเมือง รวมทั้งการสร้างเมืองน่าอยู่ โดยนำเสนอขั้นตอนและเครื่องมือการจัดทำแผนผังภูมินิเวศที่ประเมินสถานการณ์และวิเคราะห์ศักยภาพของเมือง ด้วยเครื่องมือที่สะท้อนภูมินิเวศกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาและแนวทางการรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและแผนงานสู่การปฏิบัติ ด้วยเครื่องมือแผนตามยุทธศาสตร์ พร้อมทั้งนำเสนอด้วยภาพประกอบและกรณีศึกษา เพื่อให้ผู้อ่านสามารถเข้าใจขั้นตอนการทำงานได้มากขึ้น โดยทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ทางเว็บไซต์ห้องสมุดสถาบันพระปกเกล้า หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏขึ้น